ขอโทษนะครับ ขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับพี่ออได้ไหมครับ
คิดก่อนได้ไหมเอาได้ค่ะ
คุณคิดว่าพี่ออเป็นคนยังไงครับ
Orawan เหรอ เป็นคนเรียบร้อยนะ
Orawan บ่เป็นคนแนวใดนะฮึบ่ค่อยเว้า
คนเงียบๆไม่ค่อยพูด
เข้ากับคนอื่นได้ง่าย
อเป็นคนอัธยาศัยดีครับ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี
เป็นคนอัธยาศัยดีครับ ก็รับผิดชอบดีแต่ต้องปรับปรุงนิดหน่อย
Orawan เป็นคนน่ารัก นิสัยดี
เป็นคนสวยน่ารักค่ะ
พี่ออเป็นคนน่ารัก
ก็ดีครับเพราะเป็นหัวหน้าผมครับ มีอะไรเราจะช่วยกันครับอุดหนุนจุนเจือช่วยกันตลอดเวลาครับผม
พี่ออจะเป็นคนพูดตรง
ๆ ชอบพูดตลกตลก
สนุกสนาน พี่ออบอก Orawan กันน่ารัก
พี่ออเป็นคนนิสัยร่าเริง
พี่ออก็เป็นคนฮาฮาสนุกสนาน
เป็นคนบ้าๆติงตอง
ไม่ค่อยมีเพื่อน ไม่รู้นางเป็นอะไร ชอบอยู่คนเดียว
เห็นหัวหน้าหัวหน้าอ๋อคือเห็นเรื่องจริงนะครับ
เอ่อเตี้ยล่ำดำหัวแดงครับ
ดีใจครับดีใจ
อาหารที่พี่ออชอบรู้จักไหมครับ
ไม่ค่อยรู้ เพราะว่านางไม่ค่อยกินอะไรอ่ะ
ไม่ทราบเลยค่ะ
หัวหน้าอ๋อนาจะเน้นพวกงาพวกห้ำนะครับเนี่ยเป็นที่มากิน
อะไรเหม็นๆพี่ออจะชอบค่ะ
ไปกินทุกอย่าง สงสัยจะเป็นปลาแดกละมั้งต้มตำ
ส้มตำครับ
พิซซ่า
จะกินแกงหน่อไม้แกงเฮ็ดไปเนี่ยนะครับ อาหารพื้นบ้านเฮา
ชอบทุกอย่างครับ ขอให้มีกิน
กุ้งแช่น้ำปลา
กุ้งแช่น้ำปลา
อะไรก็ได้ที่มีปลาร้า
ส้มตำปลาร้าแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือแจ่วฮ้อน
ขนมจีน
ตำไทยนะคะ ซุกี้ค่ะ
ทุกอย่างที่มนุษย์กินได้พี่ออกินได้
ของเปรี้ยว
ที่เห็นเห็นกับมากินตำเห็ดนะคะ
กินปลาแดกเนาะ
และมีกิจกรรมอะไรที่ทำร่วมกันแล้วประทับใจที่สุดครับ
ไม่เคยประทับใจเลย
ก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรด้วยกันนะคะ
พวกได้เห็ดกันเราเลย
เห็ดไหมลูกแบบนี้ อ๋อนะตอนตอนเย็นเลิกงานค่ะพี่ออจะชวนไปกินส้มตำนะคะ
กิจกรรมการกินนี่ล่ะประทับใจหลาย
น่าจะเป็นการดื่มนะครับ
ตั้งวงกินเหล้ามั้งคะ
กินเหล้า
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่เห็นนางกินอะค่ะ ไม่ค่อยเห็น จริง
ไปร้องคาราโอเกะค่ะ
ร้องคาราโอเกะ
เก็บเห็ดครับ งานกีฬาครับ
ทุกกิจกรรมที่ได้แต่งตัวสวย
ๆ ไปดูงานที่จังหวัดจันทบุรีไปเล่นน้ำที่ทะเล
ไปเที่ยวด้วยกันค่ะ ล้างถ้วยในวัด
ตอนเสิร์ฟอาหาร
ขอสามคำสุดท้ายก่อนจากกันครับ
ๆ รีบไป
สามสาม
อ๋อเหรอ รีบไปเร็ว
เนี่ยสี่ล่ะ
อ้วนไปหน่อย
จำจากใจ
ไปดีนะ
คิดถึงนะ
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 คิดถึงจัง คิดถึงค่ะ
คิดถึงนะ
หักคือเก่า
รักที่สุด
ลดความอ้วน
โชคดีนะ เป๊ะๆดี
กินต่อไป
ร้องเกะไหม
รักพี่ออ รักคิดถึง โชคดีเด้อ โชคดีนะ
สามคำใส่หัวไป
ดีใจที่ Orawan ไป
มีอยู่สองเรื่อง หนึ่งเรื่องกินสองเรื่องความอ้วน
เห็นพี่ออกินเขาได้แง่หรอเพราะว่าโหนกเราเพิ่มขึ้น ลดลดลดปริมาณการเคี้ยวลงเดี๋ยว ปริมาณโหนกสูงขึ้นเรื่อยๆ